อืมผักขาหอมครับ โอ้ตีนไก่ไปเปื่อยระเบ้อหัวกับหัวแท้ๆพี่น้องเอ้ย แซ่บๆครับมื้อนี้ แกงหน่อไม้ครับอืมนำคนโอตัวเลย ใส่ทั้งผักขาใส่ทั้งผักขะแยงครับมื้อนี้แซ่บๆนำกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนลครับได้เป็นอาหารอีสานบ้านๆครับ เป็นเมนูแกงหน่อไม้ยามเที่ยงยามบ่ายครับโอ้ยแกงทั้งทั้งตีนไก่ครับ อัน
เทิงบักบวบ
ผักขาผักอันขะแยงครับ ไปเก็บใหม่ๆสดๆเลยครับมื้อนี้
อืมพี่น้อง
แซ่บๆนำกันครับหน่อไม้ก็ไปหาเอง
หัวตัวเลยพี่น้อง
มักพริกลูกโดดเฮาลงไปครับบาดนี้อื้อหือบ่ว่าหยังหลาย ยามเที่ยงครับมื้อนี้อื้อหือ
เอาหล่ามาใส่นี่เลย
ไผน้อสิเป็นผู้กินลูกโดดนี่เนาะ
ลูกโดดพี่น้อง
พระรำ
พอดำ แซ่บๆแล้วกันครับมาใส่กับข้าวเหนียวครับ นี่ทิพข้าวพอด
ผักีแข็งน้ำด้วยค่ะพี่น้อง นี่มามามาลุยลุยลุย
ลุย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 
หิวแห้งแล้ว
หิวแล้วครับ
หน่อไม้ก็หาในสวนเด้อค่ะพี่น้อง
แม่นเอา
อืม
เอาระเบ้อเขา
เขาเขาระเบิดเขา
มาครับแซ่บๆบานๆ
อื
คือใส่หมู
เสียวเอา
ม
ซ้ำๆน้ำ
ฝนแน่ครับมื้อนี้
ลุยลุยลุยอืม
กันว่าคือว่าใส่หมูซ้ำซ้ำซ้ำ
อืม บวงพอดำนี่ อืม
เบอร์บ่กินบ่
จำน้ำก่อน
เบอร์บ่กินแม่นบ่
กิน
กินเถอะบ่
กินครับ
อืมพี่น้องบ่เนี่ย
อืม
อ
พอดีแซ่บื
ม
แกงใส่ปลาแดกครับ
ให้อืม
<laughs> ไม่ใส่เอิงกระบวนเมง
อืมแซ่บแฮง หนูแซ่บแฮงอยู่
อืม ทั้งผักขาทั้งผักขะแยงครับ
อืม
อืม
บวบ พี่น้อง
อืม
ผักขะแยงพี่น้องอืม เพื่อพี่เพื่อน้องเลย อืม
พาม
อืม ขอเขา อ๋อ
เคยกินคำนี้พูด
อืม ค่อยๆก็ได้ เพราะมีคนแย่งอยู่
อืมก็มีคนแย่งกันแน่
มึงตีนไก่ครับ
อืม นัวแห้ง
เปื่อย
มื้อนี้สิฝนตก
เพิ่มเพิ่มความนัวครับ
ใส่ตีนไก่เน้นๆเลยพี่น้อง อืมบวบก็ใส่เป็นแหวนเป็นแหวนเลยบัดนี้ อืม จะคำเลยนะ
ครบเครื่องครับมื้อนี้
อืม
อืม
แซ่บบ่
เบอร์
แซ่บจุๆเลย
เสียใส่แต่อันหมูสามชั้น
อืม
หม้อใหญ่ๆเลยครับแกง
เบื่อสดอยู่
อืม ผักคาทั้งแม่นก ตาอ่อนซ้อนครับ หยอดใหญ่ๆอัวๆอืม เบิ่งละเบ้อพอดำได้ผักคาละเบ้อ
มึงมึงกินคำกินคำใหญ่
อืมกันเมนูกันเลยข้ามใหญ่คือกัน โอ้โหโอ้โห มันสิเหลือปากแล้วนี่ละเบ้อนี่
อ๋อ
อ
อืมื
ม อืม อืม
จวดใส่กัน
ลอง อืมพอดำก็บบอก
บอกว่า
เฮ้ย ตีนไก่พี่น้อง
พี่น้องเขาเอิ้นมากยังจ้ะ
มาดำน้ำ
หมักเพชร
น้ำมีปะ
อืม
น้ำลืมถือมากครับ
ยังไงมีน้ำอยู่
<laughs> ถ้าแมงวันมาแสดงว่ามามาน้ำพักอันค้า
บ่มีแมงวันพี่น้องมื้อนี้
ปลอดภัยดี
มันครึ้มเนี่ยมื้อนี้
ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ฝนสิตก
โอ้โหนะผักขา
อืม
ปรำ
ของแท้ครับผักขาหอม
ไปไหวนะ
อืม
ฟ้าห้องละ เขาเบิด
อืม
เขาเบิดเอาคำไง
ตามบาย
หนาสิตกจริงนะวันนี้เนาะ หึมหึมเลย
อืม ใช้คำใหญ่เลยครับ
อืม
คันเฮ็ดคำไงเนาะ
ทางมุกดาหารเด้อพี่น้องหึมหึมแล้วตอนนี้
เบิ่งผักหน่วยยาวๆนี่ว่าสะอ่อนได้กินกับส้มงัวเลยเนาะ
จักมื้อจัดสมงัวอีกเฮ็ดอีกไง อืม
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 ส้มงัวกัดบักพริกลูกโดดจังสีคัก
บ่ได้แกล้งให้พี่น้องเบิ่งเนาะอืมตอนคนน่ะพี่น้องตัวเลย
บ่แม่นบ่ดำไปหาพี่น้องเบิ่งอยู่บ่มื้อนี้
อืม มันมีอีหยังติด เออปอดระเบิดก่อน อืม
<coughs> โอ้จวดครับ
แซ่บแห้งเนาะระเบิดเนาะแซ่บแห้งอยู่
ตอนกินคำใหญ่หมดแล้วกันแสบแห้งอ่ะ
อืม
แซ่บแห้งเลยกินคำใหญ่บ่
พูดนะ
อ่ะเดี๋ยวแม่นกป้อน
ผักกระแยงครับ
เอาอีกเอาอีก
มาเป็นสวน
อืมคำใหญ่ๆเลยโอ้
นกบอปักพริก
เออเอาออกให้อยู่เออ อ่า
เอาบักพริกหรือว่ามันถึงแซ่บ
แซ่บแห้งพี่น้อง ตอนเที่ยงได้นี่พี่น้อง
หอนเอาแน่ก็บ่ว่ากันเนาะ
กัน
ยามเที่ยงเนี่ยนี่
อืม เป็นไงเนาะ
โอ้หมักบวบหอม
อืม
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 ให้ทั้งตอนน้ำใหม่ครับ
อาราม
อืม อืมหิวข้าวบ่ใส่เอาใส่เอามา <laughs> มันแซ่บครับ
ไผ่ พระดำไผ่
หืม ไผก็คือกันนั่นแหละ
กันนี่แหละ
อืมหิวข้าวบ่
ของแซ่บต้องแลกมากับน้ำตาบ่ระเบิด
พระดำ เบิ่ง
ครับหิวข้าวน้ำพอดำก็ได้
กันกินข้าวเหนียวดีกว่า
อืมแนวก็กินคำใหญ่คือกัน
นี่กันกินข้าวไม่ได้เท่านี้
อืม
เอา <laughs> หอนเอาฝนครับ
อืมอืม
พี่น้องก็เป็นการแม่งมาลี่ได้ได้ครับทางบ้านบ่ดำนี่หาได้ผู้พระทลายได้ไหมเนาะ ผู้ละพอได้ครัวพุ่น
บวบหอม
คักสดน้ำนี่แหละ
อืม
อื้อหือ เพิ่มน้ำหนักขนาด <laughs> แม่นบ่บาระเบ้อ มา
เบอร์คือรอฮะ
สดคำใหญ่ๆ
แล้วเบอร์กินข้าวกับหยังคือรอบอกพี่น้องนะ
ต้มอึ่ง
เอาอีกบ่ครับ คำใหญ่เลยครับ อืม
ใส่ทั้งตีนไก่เปื่อย
เพิ่นว่าเพิ่นรอหย่อนกินต้มอึ่งกับตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง กินคือเพิ่นเด้อค่ะ อืม ทรงยังแบดเลยลูกชายชายหลา
มันบอก
ชายหลาแม่นก ไปทางใดเขาก็ว่าลูกชายพ่อดำค่ะ อืม โอ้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 
น้องว่ายครับต้มตีนไก่นี่เปื่อยขนาด
คำโอโอ อืม อืมบวบ
<laughs> ฮ้อนครับ ซาน้ำแข่งกัน
แบบจวดๆเลยพี่น้อง อืม
บ่อิ่มก็ลองเบิ่งแล้วแม่นกเอ้ย หม้อใหญ่ๆค่ะ
กินคำใหญ่จนอิ่ม
อืมเริ่มเลย
เอาเมนูก่อนอีก
อืมผักขา พอมีสะอ่อนแต่ผักขาเลยครับ
เอาละไหมเนาะ
เอาตัวนานแหละ
<laughs> มันหอม
อืม อืม บ่เซ็ตเบิ่งเมนูเซ็ตให้ เซ็ตมือบ่ คือแสบแห้งแถเบอร์มันนี่นะเนาะ
ใส่ได้เต็มที่ครับ
ของมักระเบ้อได้นี่พี่น้อง
แกงหน่อไม้
ของมักเพิ่นน่ะอีหยังเนี่ยแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งครับ
ตำบักหุ่ง
โอ้
ตำอีก
ฝนที่ตกแล้วครับ
เอาแห้ง ตกแห้งแท้แล้วมื้อแลงนี่
ของแนวแกงหน่อไม้ครับยังพออุ่นๆอยู่เลยครับ
แซ่บแห้งแล้ว แกงแล้วแล้วก็มาเลยได้นี่พี่น้อง
ยอมปะ <laughs> เอาเบอร์ยอมแล้วครับ
บ่มียอมสู้
อันนี้ได้เป็นนอมันครับ คันแม่นว่าเขาได้แบบเป็นอะไรนะเนาะเป็นแหนง
เป็นนอก็แซ่บแห้งอะพี่น้อง
แมงวันมาแล้ว
นอนอ่อนเลยเอาอีกคำหนึ่งอะ เอาเมนูเอาใส่อีกก็จ้ะ
อืม ตีนไก่ครับ เปื่อยคักเปื่อยเน่มือ <laughs> คัก
แม่นงละมักบกบวบ อืม
เอาเบอร์มากงั้น
มัก สามสิบ ขีด
แซ่บแห้ง หยุดบ่ได้เลย
มันนัวน้ำตีนไก่ไหมเนาะ
อืม
ขอจักตีนนะเด้อครับ ระเบ้อเอ๋ย <laughs>
อืมตอนนี้คือใหญ่แห้งครับ ขาวๆเลย เอาอีกจะคำบ่ เอาอีกจะคำบ่ ถอยบ่
อืมบ่สิอิ่มลมจังทางมา <laughs>
นี่พี่น้องขาวๆโอะๆเลย
ให้ที่หนึ่งเลยครับแกงหน่อไม้มื้อนี้ แซ่บ
อืม
แบบว่ามันได้การกับอันผักขา เอาใส่ผักขาเข้าไป รสชาติมันก็จะออกมาอีกแบบหนึ่งนะครับ
อืม
ใส่เข้าไปไหมนก เอาระเบ้อ <laughs> อิ่มบ่ครับ
อิ่มครับ
เอาแซ่บๆนัวๆครับมื้อนี้ฝากพี่ตอนน้องเฮาแกงหน่อไม้หม้อใหญ่ๆครับผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับ
ยิ้มนะครับพี่น้องเบิ่งนะยิ้มนะครับ
มื้อนี้มันฮ้อน
เป็นจั่งใด ยิ้มครับเด้อ
อยากนอนบ่ เอาสำหรับมื้ออื่นครับ พี่น้องเฮาอยากเบิ่งคลิปหยังใต้คอมเมนต์ไว้ครับ หรือว่าอยากให้กินอยากให้เบิ่งแม่นบ่น้องกัน เอาขอบบุญขอบคุณครับทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ครับเป็นกำลังแรงอกแรงใจ พี่น้องบางคนก็ว่าหาบ่าวดำบ่เห็นว่าซั่นลงคลิปคู่มืออยู่เด้อครับ
มีสามช่องทางเด้อค่ะพี่น้องที่สามารถติดตามรับชมได้ค่ะ ช่องทางที่หนึ่งเพจ Facebook ค่ะฮักนก ชาแนล เพจจริงค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะ ช่องทางที่สอง YouTube เด้อค่ะฮักนก ชาแนล ค่ะ ช่องทางที่สามเด้อค่ะเด้อ TikTok ค่ะพี่น้อง
TikTok <laughs> กำลังเฮ็ดครับเฮ็ด สองสาม มื้อทาง TikTok ครับ เข้าไปค้นหาเห็นบ่
เข้าไปค้นหาคำว่าฮักนก ชาแนล เด้อค่ะ
ครับเห็นวิดีโอว่าดำกะพิอั่นกดไลค์ให้แน่ครับเป็นกำลังอกแรงใจ เอาสำหรับมื้อนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ